ผีไทย ในสื่อบันเทิงทำไมเป็นเพศหญิงมากกว่าเพศชาย ภาพ ภาพยนตร์ นางนาค เคยสงสัยไหมว่าผีไทยในสื่อบันเทิงไม่ว่าจะเป็นละคร ภาพยนตร์ แม้กระทั่งเกมทำไมถึงเป็นเพศหญิงมากกว่าเพศชาย คุณที่มาไหมแพงเล่าประเด็นนี้ในวิทยานิพนธ์ เกมสยองขวัญและเกมผีไทยบนแพลตฟอร์มดิจิทัลกับทุนทางวัฒนธรรม โดยรวบรวมข้อมูลจากนักวิชาการและผู้ศึกษาเรื่องผีไทยในสื่อบันเทิงไว้ ซึ่งสามารถประมวลสรุปออกมาได้สองข้อหลักๆ ภาพ ภาพยนตร์ นางนาค หนึ่ง สังคมหญิงเป็นใหญ่ในอดีต ผีเพศหญิงผูกพันกับร่องรอยอำนาจทางประวัติศาสตร์ของแผ่นดินอุษาคเนย์ กล่าวคือในอดีตเพศหญิงมีอำนาจในสังคมไทยมากกว่าหรือเท่าเทียมกับผู้ชาย ผีผู้หญิงอาจสะท้อนให้เห็นสังคมหญิงเป็นใหญ่ในอดีต อันเป็นสังคมเกษตรกรรมดั้งเดิมของไทยที่ให้การนับถือสตรี ภาพ ภาพยนตร์ ธี่หยดสอง สอง สังคมปิตาธิปไตย โครงสร้างสังคมปิตาธิปไตยได้กดเพศหญิงให้ต้องอยู่ติดที่ หรือเรียกว่า อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน เป็นผู้เฝ้ารอติดอยู่กับสถานะและภาระหน้าที่ของความเป็นเมียและแม่ในขนบแบบไทย รอคอยคนรัก ภักดีต่อชายคนรักในทุกภพชาติ แม้เมื่อคนรักได้ตายไปเกิดใหม่แล้วก็ยังคอยเฝ้าวนเวียนไปด้วยใจจิตอันผูกพัน ผีผู้หญิงยังสะท้อนความเป็นแม่และเมียที่ปวดร้าว เช่นแม่ที่ตายเพราะทำแท้ง แม่ที่ตายเพราะคลอดลูก หรือเมียที่ถูกทรยศหักหลัง ถูกหลอกลวง เมื่อตายไปแล้วก็ต้องการแก้แค้นเอาคืนคนที่ทำให้ตนเจ็บช้ำน้ำใจ นอกจากนี้เพศของผียังถูกผลิตความหมายขึ้นตามลักษณะที่สังคมผู้ชายปรารถนา เป็นจินตนาการปรุงแต่งของผู้ชายโดยผู้ชายเพื่อผู้ชาย ดังจะเห็นได้ว่าผู้ที่มาปราบผีดังกล่าวมักเป็นเพศชาย